ถึงฉันรักเธอเท่าไร ถึงรักเธอมากเท่าไร แต่เราคงไปไม่ถึง
ช่วยฉันด้วยนะคะคุณ ฉันต้องใช้พินัยกรรมใบนี้เพื่อรักษาสุริยาทิตไว้ให้ได้ ช่วยฉันดูแลรักษาด้วยนะคะคุณ ป้าเนื่อง ป้าเนื่องอยู่ไหนจ๊ะ ป้าเนื่อง ป้าเนื่องอยู่ไหนอะ ป้าเนื่อง ป้าเนื่อง ป้าเนื่อง
อ้าวคุณปานมีอะไรคะ
ตอนหนึ่งโทรมาบอกว่ารังรองรู้เรื่องพินัยกรรมแล้วนะ และเขาอาจจะกำลังมาที่นี่ก็ได้อะ
อุ้ยตาย อุ้ยคุณปาน คุณปานคะนางเด็กคนนี้มันทำได้ทุกอย่างนะแล้วคุณปานจะทำไงคะ
เราคงต้องช่วยกันระวังรังรองนะ เพราะมันอาจจะโผล่มาที่นี่ตอนไหนก็ได้อะ เดี๋ยว ป้าเนื่องไปปิดบ้านให้เรียบร้อย ฉันสังหรณ์ใจว่ามันอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นอีกนะ
ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวป้าไปปิดข้างบนนะเดี๋ยวป้าจะไล่ทุกบานเลยค่ะ
อีกนานไหมครับคุณโชติ
สักพักครับ
คุณปานคะป้าตั้งโต๊ะเรียบร้อยแล้วค่ะไปทานข้าวกันดีกว่าค่ะ
ฉันยังไม่หิวแล้วจ้ะ นี่ป้าเนื่องปิดบ้านเรียบร้อยดีหรือยัง
เรียบร้อยหมดเลยค่ะ
ตรวจเช็คดูอีกทีนะจ๊ะ
ค่ะค่ะค่ะไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวป้าจัดการให้
ฮัลโหลครับคุณแม่
ฮัลโหลหนึ่งเหรอลูกถึงไหนแล้วอะ
ตอนนี้ครึ่งทางแล้วครับประมาณค่ำๆน่าจะถึงครับ แต่ทางนู้นไม่มีอะไรใช่ไหมครับคุณแม่
ไม่มีอะไรจ้ะ รังรองยังไม่มาที่นี่ หนึ่งรีบมานะแม่ไม่สบายใจยังไงก็ไม่รู้อะ
ได้ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ดังรองไม่ได้ไปที่นั่นครับ
อ๋อ แล้ว ห้องคุณปาน อ๋อ ปิดแล้วนี่นะ คุณลังรอง
เธอเพียงแค่รักกัน ให้ความรักฉันก็พอแล้วสิ่งเดียวที่